บอสนกพงศกรผู้นำหมอลำเสียงวิหกนะคะ
ครับ
ไม่หวั่นดราม่าจับมือลูกสาวน้องอาอายค่ะ
อือฮึ ครับ
เดินหน้าต่อค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่านะคะกระแสตอนนี้ก็คือมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเนาะบ่าวโจ้ก็อย่างธรรมดา
มาแรงมากๆส่วนใหญ่เป็นด้านบวกมากกว่า
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นด้านบวกเป็นพลังบวกให้กับ
อืม
ทางด้านพ่อนกแล้วก็น้องอาอายค่ะ
ครับ
และสำหรับวันนี้นะคะพ่อนกนะคะก็ได้พาลูกสาวค่ะ ไปไหว้นะคะ ปู่พญานาคค่ะที่
ครับ
คำชะโนดนะคะ
อื
ก็มีไลฟ์สดให้ดูด้วยนะคะสำหรับงานนี้ก็สามารถค่ะดูได้ที่ช่องของลูกชาวนานะคะ
ม ครับ ครับ
บอสนกค่ะก็ได้โพสต์ลงผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะว่าวันนี้เวลา 10 นาฬิกาพ่อสิพาอีล่าไปกราบปู่
อืม
ขอพรอยู่คำชะโนดนะคะ
นี่นะครับนี่รูปนี้
ค่ะ
สวยเนาะน่ารักน่ารัก
น่ารักน้องอาอายก็คือ
อืม นกก็ดูมีความสุขขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะดูยิ้มแย้มแจ่มใสดูแบบว่า ดูหน้าตาสดใสแหมตั้งแต่มีลูกสาวเข้ามาเนี่ยอืม
ค่ะ ก็สำหรับบอสนกพงศกรแล้วนะคะ นี่ก็ไลฟ์สดอยู่ที่ช่องของนกพงศกรแฟนเพจนะคะก็พาลูกสาวค่ะ
ครับ
ก็ถือได้ว่าลูกสาวน้องอาอายนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเติมเต็มในสิ่งที่บอสนกค่ะ
อื ม
ก็อยากจะมีมานานเนาะสำหรับบอสนกเราก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
บอสนกเนี่ยจะเป็นผู้นำเสียงวิหกที่ต้องบอกเลยว่า พัฒนาหมอลำเสียงวิหกทั้งสร้างโดมที่เพื่อจะทำไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ย
อืม ครับ
มูลค่ามากกว่า 2 ล้านบาททุ่มทุนสุดๆนะคะ
อืม เป็นเหมือนเป็นสร้างคล้ายๆโรงละครเลยนะเป็น theater เลยนะ
ใช
อืม่ เป็นเหมือนฉีกออกมาจากแบบว่าปกติจะเห็นหมอลำจะทำโดมเป็นแบบว่าโดมแบบ
ซ้อมลำค่ะ
โดมที่เป็นโล่งๆอะไรเงี้ยไว้ซ้อมลำแต่อันนี้ทำเป็นเหมือนคล้ายๆกับโรงละครน่ะอืม
ค่ะ แล้วก็เห็นลูกค้ารายแรกก็จะเป็นน้องเต้าหยองเนาะที่มาใช้บริการโรงละครนี้
ครับ
ก็เป็นไลฟ์สดไอ้เต้าของพี่ EP 1 ก็มานี่แหละมาของโรงละครของบอสนกพงศกรก็เป็นการเขาเรียกว่าพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะอุดหนุนกัน
อืม อ๋อครับ ครับผม
แล้วก็ สำหรับบอสนกแล้วนะคะ ก็ได้ให้น้องอาอายค่ะ
อืมอืมอืม
เห็นว่าได้ซ้อมลำนะบ่าวโจ
ครับ ใช่ไหม
มาได้ซ้อมลำนะคะ ในรำเรื่องของหมอลำเสียงวิหกนะคะ
อืม ฤดูกาลหน้าใช่ไหมแสดงว่าต้องมีน้องเข้ามาในฉากด้วยสิโอี
ม เราก็จะได้เห็นนะคะ
้
น้องอาอายเนี่ยได้ซ้อมลำกับทางหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็เห็นว่าบทซึ้งกินใจจนร้องไห้น้ำตาแตกเลยอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง
ครับ นั่นไง
YouTube นะคะของ หมอลำเสียงวิหกได้ค่ะ
ครับผม และเหมือนตอนนี้หมอลำเสียงวิหกก็มีไลฟ์สดอยู่นะครับเหมือนงานคืนนี้จะเป็นไลฟ์อุ่นเครื่องเสียงวิหกนกพงศกรเธียเตอร์นะครับผม EP 7 นะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องบุญพลาวาสนาปั่นแต่ง
ค่ะ
วันที่ 2กันยายนอ๋อ
วันนี้
ออนไลฟ์สดจะมีเรื่องด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
เราก็รอดูว่าเอ๊ะน้องอาอายจะได้ลำเรื่องในไลฟ์สดครั้งนี้หรือเปล่าหรือจะเป็น
แล้วน่าจะมีออกมาบ้างแหละน่าจะมีออกมาเป็นช่วงโชว์
หรือจะเป็นวันเปิดฤดูกาลหรือยังไงแต่ว่าเราก็รอลุ้นแล้วก็รอติดตามแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะคะ
ครับ ครับผม
ที่หน้าเพจของ
หมอลำเสียงวิหกได้เลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เห็นน้องอาอายฟ้อนสวยมากเลยนะบ่าวโจ้นี่ค่ะเป็นไลฟ์สดนะคะที่
อ๋อนี่ไงนี่ไง ครับ
น้องอาอายนะคะได้ฟ้อนกับพ่อ
อืม ครับผม
คือเอาจริงๆเรามองดูแล้วคู่นี้ แบบพ่อลูกคู่นี้คือ เหมือนคู่บุญคู่บารมีอีกคู่หนึ่งอ่ะเพราะว่าน้องอาอายนะคะหน้าคล้ายแม่หอยแม่ของบอสนกพงศกรมากๆหน้าคล้ายกันมากเลย
ครับ อ๋อ นี่น้องชื่ออะไรนะอาอายสกุณา
สกุณาพรค่ะ
เขาบอกว่าสกุณาพรถ้าไป search ความหมายจริงๆเนี่ยขออนุญาตดูนะ
ค่ะได้ค่ะ
ความหมายของชื่ออะสกุณาพรแปลว่านกนะ
เหรอ
จริงเดี๋ยวความหมายของชื่อนะ
เอ อ อย่าง
อ่ะเธอพูดไปก่อนนะ
อย่างที่บอสนกพงศกรได้บอกแหละค่ะว่าเหมือนกับ พ่อลูกที่พัดพรากกันมาเป็น10 ปี
อืม
และได้กลับมาเจอกันในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบุญภาวาสนาส่งแล้วก็เหมือนกับว่าฟ้าลิขิตมาแล้วอย่างที่บอสนกโพสต์เลยว่า
อือหือ
โชคชะตาฟ้าลิขิต
เนี่ยเห็นไหม
อืม
คำว่าสกุณา
ค่ะ
สกุณาจริงๆอ่ะแปลว่าปีหก
อ่า
จริงก็แปลว่าวิหก
แล้วเชื่อไหมคะ
วิหกหรือนกแล้วก็ เหมือน จริงๆเหมือนวาสนาหรือว่าบุญพลาหรือว่าฟ้าส่งมาใช
โชคชะตาลิขิต่เออ
ก็ให้น้องมาอยู่วงเสียงวิหกแล้วก็มาเป็นลูกของนกพงศกรอะสาวสีเอาจริงๆอืม
ค่ะ แล้วก็สำหรับเสียงวิหกเมื่อน้องอาอายเข้ามาแล้วเห็นบอกว่าในไลฟ์สดกลุ่มปิดคนดูเยอะเพิ่มขึ้น
อืม อืม
เยอะมากเลยค่ะสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดของเสียงวิหกเนาะ
อืม
จากที่แฟนคลับ FC นะคะได้ติดตามรับชมเสียงวิหกมาแล้วก็ได้มาเห็นน้องอาอายในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแชร์ของศิลปินด้วยกันเองอย่างน้อง
ครับ
อุงอิงนะคะที่ได้แชร์คลิปน้องร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮานไปตอนนี้ก็ได้ยอดวิวเยอะเลยนะคะสำหรับเพลงนั้นแล้วก็ด้วยเสียงของน้องอาอายเองนะคะที่เสียงดีอนาคตไกลและบอสนกพงศกรบอกไว้ว่า
อือหือ อืม อืม
เด็กคนนี้จะเป็นนางเอกของเสียงวิหกแน่นอนในอนาคตนะคะพร้อมที่จะติดปีกบินไปกับเสียงวิหกแน่นอนค่ะเราก็มารอติดตามรับชมผลงานนะคะของน้องอาอายแล้วก็ของเสียงวิหกกันค่ะว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้เราได้รับชมรับฟังกันเนาะแต่สำหรับพ่อนกแล้วนะคะก็ได้
อือหือ ใช่ครับ
ซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะให้ลูกสาว
โอ้ใช่ซื้อให้น้องเนาะ
น้องอาอายนะคะได้มีโทรศัพท์เครื่องแรกเป็นของตัวเองสักทีค่ะแต่ว่า
อื ม
สำหรับน้องอาอายแล้วก็ได้ซ้อมร้องซ้อมรำมาจาก YouTube ใช่ไหมบ่าวโจ้
ครับ
เราก็เห็นได้เลยว่าเด็กคนนี้ถึงจะอายุเพียงแค่ 11 ปี แต่สามารถใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์เนี่ยอย่างน้องได้โทรศัพท์ไปแล้วต้องไปฝึกร้องฝึกรำแน่ๆ
อืม อือหือ
เนาะ แล้วก็จะได้เห็นน้องอาอายนะคะ ร้องได้หลากหลายเพลงจากไลฟ์สดที่เปิดตัวลูกสาวของบอสนกมาเราก็
ครับ
ชื่นชมนะเด็กคนนี้จำเนื้อเพลงได้
ครับผมใช
จนได้ถามบอสนก่แล้วบอสนกก็บอกว่าน้องอ่ะซ้อมร้องกับ
อื
YouTube เป็นประจำ
ม ก็แสดงว่าซื้อโทรศัพท์ให้น้องใหม่ก็น้องก็จะได้เอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ด้วยนะเอาไว้ซ้อมรำหรือเอาไว้ดูคลิปดูอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เผื่ออนาคตเราอาจจะได้เห็นน้องทำคอนเทนต์ทำอะไรให้เราได้ชมกัน
ค่ะ
เอาแต่สาวสีขออนุญาตพูดเสริมอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
สกุณาพรเนี่ยเมื่อกี้สกุณาแปลว่าวิหก
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นนก
อ
เขาแล้วคำว่าพรล่ะคำว่าพรไปใส่
ืม
คำว่าพรคือเป็นคำพรคือคำประเสริฐหรือพรคือสิ่งที่ เป็นมงคล
อ่าค่ะ
เราเอาความหมายไปใส่เนาะ
ใช
เชื่อ่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสาวสีเป็นแบบ บุญพาวาสนานำมาจริงๆเหมือนฟ้าส่งมาในตอนนี้จริงๆแหม
ค่ะแล้วก็เห็นแฟนคลับ FC หลายท่านหลายคนค่ะก็ได้คอมเมนต์บอกว่า
ครับ
น้องอาอายจะมาช่วยผลักดันเสียงวิหกนะคะในฤดูกาลที่
ครับ
4 นี้ให้เป๊ะให้ปัง
อืม
ยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ให้มีผู้คนนะคะติดตามเยอะแยะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
อืมอืม
เพราะด้วยความสามารถของน้องเนาะไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนนะก็อ่อนช้อยนะแล้วก็น้องไม่ตื่นเวทีอะบ่าวโจ้
ครับ ใช่ใช่
น้องไม่ตื่นเวทีถือว่าทำออกมาได้ดีค่ะ
น้องมีความน่ารัก
ค่ะ
มีความน่ารักมีแววตาที่รู้สึกแบบว่า แววตาเศร้าๆใสซื่อแต่ว่า
และตอนเนี้ย และ
เป็นสายตาที่จริงใจ
เออ
รู้สึกว่ามองทีไรแล้วรู้สึกว่าเราเอ็นดูเด็กคนนี้
ค่ะ
อืมแล้วก็
แล้วก็มีความแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ
อืมใช่ใช่มีสายตาที่มุ่งมั่นด้วยทำอะไรผมเชื่อว่าน้องคนนี้ทำอะไรน้องจะตั้งใจทำอย่างจริงใจแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่
ใช่
FC บ้านฮักอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่แม่ FC ที่แบบว่าเป็นแฟนคลับหมอลำอยู่แล้วนะถ้าได้ติดตามน้องจริงจะเห็นว่าน้องมีความแบบมีความสามารถมากๆแล้วน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของทั้งพลังเสียงแล้วหน้าตาของน้องก็น่ารักครับผมเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ อนาคตไกลอะ
อนาคตของน้องนะไปได้ไกลมากๆแน่นอนจริง
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอแรงเชียร์นะคะจากแฟนคลับ
ๆครับ
FC นะคะขอให้สนับสนุนเด็กคนหนึ่งที่ตั้งใจที่จะเดินตามความฝันและช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง
อืม ครับ ครับ ครับ
เห็นว่ามาลัยก้อนแรกก็มอบให้คุณย่าค่ะนี่ก็เป็นความกตัญญูของเด็กคนหนึ่งค่ะที่อยากจะช่วยให้ครอบครัวได้มีอยู่มีกิน
ใช่ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ได้มีอนาคตที่ดีนะคะและ
ครับก็อยากฝากนิดนึงเนาะฝากให้กำลังใจน้องหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ไม่อยากให้น้องท้อหรือว่าอะไร
อยากให้เป็นพลังบวกให้กัน
จริงๆอยากให้เป็นพลังบวกแล้วทีนี้ก็คุณนกพงศกรก็เหมือนกัน คำดูถูกอ่ะมันมีมาตลอดเลยใช่ไหมทุกคนก็ต้องเจอแต่ทีนี้ไม่มีใครเข้าใจตัวเราเท่าเราเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และจุดมุ่งหมายของเราถ้าเราตั้งใจทำอ่ะทุกอย่างจะต้องสำเร็จแน่นอนแล้วอีกอย่างอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเข้าใจนกพงศกรดีเท่ากับแฟนคลับที่เขารักเราจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วให้แคร์แฟนคลับกลุ่มนี้ไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับกลุ่มที่เขาไม่ได้รักเราไม่ต้องไปแคร์ให้เลื่อนผ่านเท่านั้นเองครับไม่ต้องไปสนครับคนให้กำลังใจเราคนรักเรายังมีอีกเยอะเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะวันนี้ก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะไลฟ์อุ่นเครื่องเสียงวิหกนกพงศกรเธียเตอร์
ครับ ครับ ครับผม
EP 7 เรื่องบุญผลาวาสนาปั้นแต่งนะคะ
ครับ
ก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยเนาะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
ครับผม ครับผม
สำหรับคลิปนี้เราสองคนเนาะก็มาให้กำลังใจทางด้านพ่อนกแล้วก็น้องอาอายค่ะ
ครับ ครับผม
ให้ผ่านวิกฤตดราม่านะคะเพื่อที่จะ อนาคตสดใสของน้องนั่นเอง
ครับผมสู้ๆนะครับทั้งสองคนนะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยเนาะทุกๆคนใครก็ช่างที่เจอดราม่าอยู่ในตอนนี้นะก็ขอให้สู้
เนาะ สู้ๆค่ะ ไม่ต้อง ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็สู้ต่อไปค่ะ
ๆครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ